KUN ครับ FC ช่อง YouTube ขอมาบริษัทวิลล่าคุณาลัยจำกัดมหาชนครับ อสังหานะอสังหานะครับ โอ้ FC ผมตื่นเร็วจังนะครับ สมาชิกหุ้นนะ สมาชิกกลุ่มตื่นเร็วจัง ตอนนี้มัน6 โมงเช้านะครับ ผมอัดคลิปช่วง ตี 4ตี 5นะ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ KUN นะครับ รายย่อย 40% แล้ว รายใหญ่ก็เป็นบริษัทเขาครับสำนักงานใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นบุคคล แล้วก็มีบริษัทอยู่อีกนะครับ บุคคลเยอะเลยนะครับ บุคคลเยอะเลย ถือเยอะด้วย งบการเงิน KUN ครับ หนี้สิน 522 ล้าน สินทรัพย์รวม 1,034 ล้าน ถือว่าหนี้เริ่มเยอะนะ กำไร 11 ล้าน 56 ล้าน 84 ล้าน กำไรโต กำไรโตนะ โตเห็นได้ชัดนะครับ 11 56 84 ROE 17 ครับ ปันผลไม่ค่อยมี ไม่ซีเรียสนะครับ กำไรคุณโตไง ดูกราฟ KUN ครับ ราคาปัจจุบัน 3 บาท 16 สตางค์ ราคาเส้น 200 วันบาท 63 สตางค์ มองแบบนี้ก็ขาขึ้นนะครับ ดูภาพรวมโอ้ย ราคาดี งบก็โต แต่ราคาก็แพงไปแล้วนะครับ แพงไปแล้ว หุ้นเข้าตลาดปี IPO แล้วเนี่ย ปี 2020 ครับ เผลอๆเป็น IPO ปี 2019 เลยนะ ตัวเนี้ย ใช่ไหม ปรับฐานอยู่ 81 สตางค์ 81 สตางค์ แล้วก็สร้างฐานนานมากครับ อยู่กรอบนี้นะ ตอนเข้ามาอยู่แค่บาทเดียว บาท 9 ตังค์เองนะครับ ปรับฐานอยู่ประมาณปี เพิ่งขึ้นปีนี้ เพิ่งขึ้นปีนี้นะ เพิ่งขึ้นปีนี้ นะครับ จาก 81 สตางค์ขึ้นไป 3 บาท 20 กี่เปอร์เซ็นต์ละ คิดดิ คิดดิ 3.2 ลบ 81 สตางค์ ได้หลายคูณร้อยครับ ได้หลายหาร 81 สตางค์ หุ้นขึ้นไปแล้ว 295% ตามปะ เดี๋ยวจะงามไส้ ตรงนี้เรา กราฟมันนอนจัด ปรับเป็น day ดูก่อน อย่างนี้ตีได้นะ อย่างนี้ตีได้นะครับ ตีจากเส้นเทนกดจากบาทหนึ่ง มาตรงนี้ นี่ 81 สตางค์อยู่ไหน อยู่นี่ เดี๋ยวผมขยายให้ดู นี่ครับ เห็นไหม เห็น81สตางค์ไหม เห็นไหม KUN เนี่ยเส้นเทรนเส้นกดบอกว่าขึ้นตั้งแต่แถวนี้ละ นี่ครับ ตั้งแต่85สตางค์ละ85สตางค์นะ แต่เส้น200วันบอกว่าโอ้ยต้องขึ้นมายืนแถวนี้ก่อนเนี่ย ยืนแถวนี้ก่อนเนี่ยแถวนี้ก่อน สัก90ตังค์เป็นไง90ตังค์ต่างกัน5ตังค์นะครับเนี่ยต้นเทน ถ้าเกิดคุณจะมีตัวนี้นะ เนี่ยคุณต้องมีแถวเนี้ย นี่ คุณต้องมีแถวนี้ ไม่ใช่ไปมีแถวนู้น ไม่ใช่เป็นต้นเทรนแถว3บาทไม่ใช่นะครับหุ้นขึ้นจะ 300% อยู่แล้ว นะครับถามว่าขึ้นต่อไหม KUN งบก็ดีนะ งบก็ดีครับราคาก็แพง ประมาณนี้นะ แนวต้านแรก3.20 บาท แนวรับหลังพิงฝา ไม่ควรหลุด2.74 บาทครับ และหลังพิงฝาอีกอันหนึ่ง เอาแบบ สมมติคนทุนต่ำนะ ถ้าหลุดตรงเนี้ยถอยดีกว่า2.14 บาทหลุดเถอะถอยเถอะนะครับ ถ้าเห็น2.14 บาทเนี่ยโอกาสจะลงมาบาท63ง่ายเลยนะครับ ผมตีแนวรับให้อีกแนวหนึ่งนะครับคือ2.54 บาทนะ แนวรับใกล้สุด ใกล้สุดเลย ที่ควรจะหนีนะ2.88 บาท เนี่ย ถือว่าดีแล้ว แต่ถ้ามันผ่าน3บาท2ได้ มองราคาขวามือในกระดานครับ3.5 บาท 3.7 บาท 3.9 บาท 4.10 บาท 4.3 บาท คือราคาขวามือในกระดานเป็นแนวต้านและแนวรับถัดไปถ้าราคาสูงขึ้นนะ สรุปแผน KUN งบโตราคาก็โต เฮ้ยเสียดายไม่เป็นไรครับ แนวรับแรก2.88 บาทแนวรับถัดมา2.74 บาทครับแนวรับหลังพิงฝาผมมา2.74 บาทแล้วนะ แต่ผมตีไว้ให้ดูก่อนว่าแนวรับถัดมาก็มี2.54 บาทและ2.14 บาท ถ้าหลุด2.14 บาทเนี่ยคนทุนสูงน่าจะเริ่มถอยแล้ว เพราะทรงกราฟมันจะเริ่มหลุดเสียทรงนะครับหลุดเสียทรงนะครับ เพราะบางคนเขาตีแบบนี้ไงเขาตีรอบสั้น นี่เขาตีแค่นี้ ตีแค่นี้ เนี่ย หลุดแบบเนี้ยเขาถอยแล้วครับ หลุดแบบไหนเหรอหลุดแบบเนี้ย เนี่ยหลุดแค่เนี้ย บางคนคนทุนสูงเข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วเขาไม่อยู่แล้วครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับแนวต้านครับ ผ่าน3บาท2ได้ก็ราคาขวามือในกระดานครับ น่าจะช่องละ20ตังค์นะ3บาท5 3บาท7 3บาท9 4บาท10 4บาท3ไปเรื่อยครับถ้ามันผ่าน3บาท20ตังค์นะ หุ้นสูงแล้วทำไงดีดูระยะย่อหน่อย คนทุนสูงจะได้หนีทันนะครับ เส้น20วันบอกว่า ห้ามหลุด2บาท86สตางค์จะมองเป็นย่อครับ เส้น200วันบอกว่าห้ามหลุดบาท63สตางค์จะมองเป็นย่อครับ ส่วนสูงระวังนะ แต่เทรนเขายังสวยอยู่ สวยดิโห ขึ้นยังกับ จุดพลุดูดิเห็นไหม ตีเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโล นี่ครับ เนี่ยถ้าหลุดแถวเนี้ยครับปรับเป็นขาลงทันที เนี่ย หลุดประมาณ หลุด2บาท8 2บาท6ครับ เริ่มจะเป็นขาลงระวังนะ FC ทุนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับวางแผนออกด้วยนะถ้าคนทุนสูงแล้วเริ่มหลุดเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลหรือ หลุด2บาท86ตังค์ถ้าหลุดเส้น20วันนะครับยิ่งถ้ามีแท่งแดงยาวๆเนี่ยอันตรายนะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นแรงขายที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่เราอะทุนเท่าไหร่ ถ้าเราทุนบาท2บาทมันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเราทุน3บาทปัญหามานะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ